สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงศ์นะครับก็ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเพื่อนๆก็นะครับช่างแตกก็ไม่ว่างสักเท่าไหร่ในการลงคลิปนะครับแล้วก็ลงคลิปไปแล้วอาจจะไม่มีผลกับรายได้ช่างก็เลยนะครับพยายามที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้มีความรู้กันก่อนนะครับส่วนรายได้จากเ เงินในอากาศเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังนะครับวันนี้ อาจจะเห็นหน้าค่าตาช่างแค่ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าช่างตั้งกล้องด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ได้ตั้งกล้องด้วยกล้องที่เป็นมืออาชีพนะครับช่างจะถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆเบื้องต้นเกี่ยวกับจักร นะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะดราม่าเรื่องงานกล้องไม่ชัดด้วยอะไรด้วยนะครับช่างไม่มีทุนที่จะไปซื้อกล้องที่มันจะชัดหรอกนะครับแต่ช่างมีจิตใจที่จะ เอ่อบอกเพื่อนๆให้ได้รับรู้ถึงงานซ่อมจักรที่เพื่อนๆมีนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของช่างไม่ว่าจะเป็นจักรเย็บกระเป๋าหิ้ว จักรหัวดำ นะครับแล้วก็จักรเย็บอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับช่างไม่ได้เก่งอะไรเลื่อนเลอ perfect แต่บางทีช่างรู้แล้วช่างเห็นสาเหตุเนี่ยช่างก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า อาจจะแก้ไขเองได้นะครับไม่ต้องอไปจ้าง ช่างที่อยู่ข้างนอกแล้วมันอาจจะเสียเงินแพงนะครับประมาณนั้นบางทีบางครั้งเนี่ยจักรของเราเนี่ย มันอาจจะเกิด ข้อผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่าง ขึ้นนะครับหมายถึงว่าเราอาจจะทำเองได้โดยไม่ต้องเรียกช่างเลยก็ได้นะครับถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจมัน จากถ้าเราเข้าใจมันในการใช้มันจะใช้งานได้ดีนะครับถ้าเราเรียนรู้ในการใช้งานของมันเรียนรู้วิธีใช้งานของมันมันก็จะใช้งานได้ดีนะครับมาวันนี้มาอยู่กับเอลน่านะครับซึ่งเป็นจักรกระเป๋าหิ้วของลูกค้าของช่างเองนะครับที่ บอกช่างว่านะครับเวลาเขาซิกแซกเหมือนกับเวลาเขาซิกแซกถี่ที่เขาจะตีรางดุมเนี่ยนะครับ ฝั่งหนึ่งได้ฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับ มาดูกันนะครับมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเพื่อนๆก็จะไปต้องไป adapt เอานะครับว่าแก้ไขตามช่างแล้วได้หรือไม่ได้ยังไงก็ไปคิดแล้วก็ทบทวนกันเอานะครับแต่ช่างแก้ไขแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะช่างจะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยก่อนอื่นช่างอธิบายก่อนเอลน่าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าหิ้วที่เป็น โรตารี่แบบวงเดือนนะครับวงเดือนหมายถึงว่าเป็น hook ที่เป็นครึ่งรอบนะครับคล้ายๆกับวงเดือนเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับนี่แบบนี้นะครับเวลาเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวดูกล้องก่อน อ่ะนี่เปิดน่าจะเห็นนะครับเปิดออกมาแบบนี้เนี่ย กระโหลกเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะกล้องไม่แน่ใจอ่ะนี่ แล้วทีนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะไปพร้อมกันเลยนะว่าหาสาเหตุก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเข็มอันดับแรกผมจะเอามือลูบเข็มก่อน มือลูบเข็มแล้วเนี่ยเข็มเขาทิ่มเนี่ยถ้าเราเอามือลูบเนี่ยถ้าเขาไม่ทู่เนี่ยเขาก็จะ slope ไปตามนิ้วของเรา ถ้าเขาทู่เนี่ยเวลาเราลูบเข็มเนี่ยปลายเข็มมันจะมาสะกิดเนื้อผิวของมือของเราเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดอันนี้คืออันดับแรกเลยเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเข็มวิธีเปลี่ยนเข็มไม่ต้องบอกเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละนะครับสองนะครับ ถ้าเข็ม เนี่ยถ้าเข็มมันไม่มีปัญหาเราก็ปล่อยผ่านไปนะครับตีนผีนะครับยกขึ้นยกลงไม่มีปัญหาปล่อยผ่านไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมามองดูที่ตรงโรตารี่แล้วล่ะเพราะว่าเวลาเขาถักมันโดดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอันดับแรกเลยถ้าเพื่อนๆจะถอดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แป้นเนี่ยเราสามารถที่จะถอดได้ใช้ไขควงนะครับเป็นไขควงมีน็อตเป็นหัวผ่าแบบนี้นะครับก็ขันออกสองตัวฝั่งข้างหลังกับนี่กับข้างหลังนะครับแล้วก็ขันแล้วก็ยกออกอันนี้ช่างขันไว้รอเพื่อวิดีโอมันจะได้ไม่ต้องยาวพอเราขันออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นโครงข้างในแม้กระทั่งร่องฟันนะครับ นั้นไม่ต้องสนใจมันเพราะฟันมันอยู่กับตัวของมันอยู่แล้วนะครับถ้ามันไม่ผิดจังหวะก็อย่าไปโทษฟันนะครับอย่าไปโทษตีนผีนะครับมาทีนี้นะครับเราต้องเอาตัว ฮุกที่อยู่ข้างในออกมาดูมาเช็คเพราะว่าเวลามันมันมันเย็บแล้วมันติดมันขาดมันโดดเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวฮุกเกี่ยวได้แน่นอน นะครับประมาณนั้นเราต้องไปมองจุดนั้นก่อนนะครับ ถ้าเรามองจุดเข็มผ่านแล้วเราต้องไปมองจุดนั้นเนาะนะครับส่วนกะโหลกกระสวยเนี่ยถ้ามันยังอยู่ดีโอเคแบบนี้ก็ปล่อยผ่านเหมือนกัน ทีนี้วิธีเอาออกผมจะอธิบายแบบยาวๆเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจวิธีเอาตัวฮุกวงเดือนออกเนี่ย ตรงตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูสอง สองตัวนี้นะไม่ใช่แค่เอวหน้าสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ จากที่คล้ายๆกันกับเอวหน้าแบบนี้นะครับที่มีฮุกแบบนี้ก็เอาออกคล้ายๆกันนะเพื่อนๆจะไม่ต้อง fix ว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับประมาณนั้นอย่าไป fix นะครับอะไรที่มันคล้ายๆกันเพื่อนๆมีที่อยู่ที่บ้านแล้วช่างอธิบายในวิดีโอมันเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆก็ adapt ได้เลยนะครับมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีที่ล็อกสองตัวนะครับเพื่อนๆก็ง้างออก ตัวนี้ช่างเย็บสามารถที่จะง้างออกใส่คืนง้างออกง้างออกเอาตัวฮุกข้างในมาทำความสะอาดเสร็จแล้วใส่คืนได้นะครับ มันจะมีที่ล็อกสองตัวง้างออกง้างออกนะครับ พอง้างออกเสร็จแล้วเนี่ยก็ดึงตัวครอบมันออก อย่างนี้ โอ้ดึงมาพร้อมกันเลยจริงๆมันจะแยกสองชิ้นนะครับอันนี้ก็คือตัวครอบ ตัวฮุกฮุกวงเดือนก็จะเป็นเหมือนวงเดือนที่มันเป็นเสี้ยวพระจันทร์แบบนี้นะครับเวลาเขาทำงานเขาก็จะหมุนครึ่งรอบ หมุนครึ่งรอบก็จะหมุนอยู่ทางนี้นะครับ อ่าหมุนอยู่ทางนี้พูดผิด ถ้าเราใส่เราจะใส่อยู่อยู่อย่างนี้เนี่ยนะอยู่อย่างนี้เวลาเขาหมุนเขาจะหมุนครึ่งรอบอย่างนี้ตักลง ครึ่งรอบตักลงนะครับ ครึ่งรอบตักปล่อยครึ่งรอบตักปล่อยอ่ะแค่นี้เองถ้าเป็นโรตารี่มันก็จะหมุนเต็มรอบ ก็คือว่าโรตารี่มันจักเย็บมันจะหมุนเต็มรอบปล่อยเต็มรอบปล่อยแต่อันนี้ก็คือครึ่งรอบปล่อยครึ่งรอบปล่อยเขาก็เลยเรียกว่าฮุกวงเดือนนั่นเองนะครับเป็นแบบว่าใช้งานในงานซิกแซกอาจจะดีไอ้พวกฮุกพวกนี้เนาะนะครับ วิดีโอไปกี่นาทีแล้ว อ่ะหกนาทีนะครับยังได้อยู่นะครับมาทีนี้นะครับ พอเราถอดออกมาแล้วเนี่ยจริงๆไอ้ตัวฮุกตัวนี้มันจะอยู่ถ้าเราเอาเข็มขึ้นสุดนะนี่เราหมุนเข็มขึ้นสุดก่อนก่อนที่เราจะทำอะไรที่เราจะถอดออกเนี่ยพอถ้าเข็มลงล่างมันจะถอดตัวนี้ออกไม่ได้ถอดถอดได้แต่ถอดยากเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้นะ ย้อนก่อน ย้อนให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนแล้วกันนี่ อันนี้ เป็นชิ้นหนึ่งถ้าเราถอดสองตัวนี้ออกดึงนี่ออกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ดึงตรงนี้ออกตัวนี้ก็ปล่อยมันอย่าเพิ่งหมุนถ้าเผื่อเราจะใส่ในตำแหน่งเดิมนะออกมันก็จะเป็นแบบนี้ สาเหตุของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ที่ไอ้ตัวปลายฮุกฮุกเนี่ยเขาจะมีตูดกับตัวปลายที่มันแหลมๆตรงนี้ตัวแหลมเนี่ยตรงตรงนี้เขาจะเป็นตัวที่มันจะเข้าไปในการเกี่ยว เกี่ยวได้อีกรอบหนึ่งหมุนกลับมาแล้วปล่อยแล้วทีนี้ เราเอามือลูบดูเนี่ยนะครับตรงนี้ผมรู้สึกได้ทันทีว่านะครับมันสะกิดเนื้อผมนะผมลูบแบบเนี้ย ทุกฝั่งนะอันนี้ฝั่งนี้สะกิด ฝั่งนี้ไม่สะกิดฝั่งนี้สะกิดสาเหตุที่เขาสากหรือว่าสะดุดเนี่ยเพราะว่าเข็มมาทิ่มเขา เพราะว่าเวลาเย็บอาจจะเย็บผิดจังหวะนะครับแล้วทีนี้เราจะเช็คได้ยังไงหนึ่งเช็คเอานิ้วเนี่ยเอาเอาตัวของปลายของเขาเนี่ยเอามาลองถูกับผิวของเราดูเนี่ย ถ้าเผื่อมันสะกิดผิวของเราเนี่ยนะครับโดยที่เราเจ็บเนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวปลายเนี่ยมันโดนชนเราต้องขัดมันแต่ถ้าเรา หมุนอย่างเออไม่ใช่หมุนดิ ถ้าเราเลื่อนไปอย่างเงี้ยเหมือนเดิมถ้ามันไม่สะกิดถ้ามันลื่นแสดงว่าตัวเนี้ยปกติแต่ตัวเนี้ย ยกตัวอย่างตัวเนี้ยที่มันมีปัญหาก็คือว่า มัน โดนเนื้อของช่างแล้วมันสะกิดแล้วมันก็สะดุดเนื้อนะครับอ่ะทีนี้เอากระดาษมาลองนะครับ ถ้าเรา เห็นไหมฮะแน่นๆเพื่อนๆจะเห็นรอยตรงนี้เอากระดาษมาลองอาจจะมองไม่ชัด มันจะเป็นขุยขึ้นมาหมายถึงว่าตัวเนี้ยมันสะดุดแน่นอนนะครับวิธีก็คือ ผมจะมีกระดาษทรายอยู่สองอย่างติดกระเป๋าก็คือกระดาษทรายที่มันหยาบหน่อยเบอร์แปดร้อยนะครับผมก็จะขัดเลยนะครับวิธีขัดผมขัดไปทางเดียว เนี่ยขัดอย่างเงี้ยขัดไปทางเดียว ตรงที่มันสะดุดเนี่ยนะครับขัดไปทางเดียวก่อนเอาตัวหยาบแปดร้อยก่อนนะแปดร้อยนะครับ ขัดทางเดียวปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแบบนี้นะครับอย่าถูนะถ้าถูนี่ปลายโรตารี่มันจะสึกต้องขัดมาขัดมาทางหน้าทางเดียวแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เสร็จแล้ว เรามาลูบดูอ่ะทีนี้เขาไม่มีการสะดุดมือของเราแล้วเราก็เอาตัวกระดาษทรายที่เป็นเบอร์ละเอียดเบอร์พันหนึ่งพันสองเนี่ยนะครับ มาขัดอีกรอบหนึ่งให้เขาแบบลื่นเขาเรียกปัดลื่นนะครับ นะฮะ พอเขาลื่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราปัดเลยนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ ถ้าเขาลื่นเนี่ยได้เวลามันขึ้นมันจะไม่สะดุด นะครับ อันนี้คือเส้นผมบางภูเขาเลยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำ นะครับ พอเสร็จแล้วก็ใส่วิธีใส่ เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นกับสาเหตุนี้แน่นอนนะครับ วิธีใส่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ จับอย่างนี้ใส่เข้าไป อันนี้เราไม่ได้ขยับตำแหน่งมันอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่เข้าไปให้มันตรงร่องของมันนะครับ ใส่แบบใจเย็นหน่อยนะ นะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อใจร้อนเนี่ยอะไรมันก็เนาะ ก็ยากนะครับ ผมจะหมุนหาตำแหน่งมันนิดนึง อ่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันเข้าร่องแล้วเราก็ใส่ตัวครอบเข้าไป นะครับ เนี่ยถ้าใส่ตัวครอบเข้าไปแล้วมันแน่นสนิทแล้วเราก็กดตัวนี้เข้ามาล็อก กดตัวนี้เข้ามาล็อกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ ไอตัว กระโหลกเข้าไปนะครับ อ่ะทีนี้มาลองเย็บดูนะครับ มาครับทีนี้ผมก็จะให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับผมประกอบแป้นฟันเข้าไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ประกอบแป้นฟันใส่กระโหลกเข้าไปนะครับแล้วก็ลองเย็บดูนะครับซึ่งร้อยด้ายนี่เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับเวลาเย็บ ผมจะปรับซิกแซกที่มันถี่ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเหยียบแล้วมันขาดเหยียบแล้วมันขาดนะครับถ้าไม่ขาดมันก็จะโดดนะเพื่อนๆนี่นะครับ เวลาผมเหยียบออกมาตอนที่แก้ไขแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ซิกแซกที่มันเป็นซิกแซกเล็กนะครับผมอาจจะปรับปรับถี่กว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปรับถี่ให้ดู มาทีนี้ผมจะปรับถี่ให้เขาย่ำแบบเกือบถี่เลยเหมือนกับแซกรางเลยนะครับ นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นผ้ายืดหน่อยนะครับมันจะเป็นผ้าที่มันยืดนะครับ ถ้าจริงๆแล้วจากพวกนี้มันจะกลัวผ้าที่มันยืดนะครับมากเพราะว่าจากเล็กเนี่ยเขาจะตั้งจังหวะยากมากนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยครับพอผมปรับถี่เข้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นละนี่เห็นไหมฮะ ไม่มีกระโดดนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะถักได้ลายได้สวยนะครับผมไม่มีผ้ารองที่เป็นผ้าที่เป็นดำล้วนนะครับกับขออภัยเนี่ยอันนี้คือผมปรับห่างอันนี้คือผมปรับถี่เข้ายิ่งปรับถี่เข้ากว่านี้ฝีเข็มก็ยิ่งจะสวยขึ้นนะครับเพื่อนๆแค่ผมขาดโรตารี่มันก็ไม่ขาดแล้วแล้วก็ไม่โดนแล้วนะเพราะว่าที่สาเหตุของเขาโดยปกติแล้วเข็มไปชนปลายของตัวฮุกเนี่ยมันสะดุดได้มันก็เลยขึ้นยากแล้วมันก็จะไปเกี่ยวกันอยู่ข้างล่างนะครับนะเพื่อนๆลอง adapt เอานะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับกับ เอลหน้า ซีรีส์สองพัน สองพันหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็อีกหลายๆซีรีส์ที่รูปร่างคล้ายๆกันแบบนี้นะครับทำแก้ไขได้แบบนี้ได้ได้เหมือนช่างได้หมดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ